สวัสดีค่ะมื้อนี้ มาพ้อกันเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพ้อกันกับฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮาก็เข้าเนาะค่ะเข้าอยู่ พิเศษกับปกติหมู่ว่านนี้เนาะค่ะ เข้าเลขวิ่งคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เฮามาตามต่ออีกคือเก่าเนาะค่ะ ว่าฮานอยของเฮาสิมีเด่นเด่นเด็ดเด็ดตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้เลขเจาะเฮาคงสิเข้าเนาะค่ะเพราะว่ามันหลุด ไปหลายมื้อแล้วมื้อนี้มันต้องเข้าเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเฮาแหน่ค่ะ เข้ามาเบิ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮาให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอาก็มาไปเบิ่งไปชมฮานอยของเฮามื้อนี้นำกันเนาะค่ะ ว่าฮานอยสิมีตัวใดแหน่เด็ดๆเด่นๆมาฝากพี่ฝากน้องเฮา นี่ล่ะค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่น มั่นใจคักเด้อค่ะว่าเลขฮานอยสิเข้ามื้อนี้เพิ่นให้ไว้หน่อยๆหางหนึ่งแหม่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ให้ไว้แค่สามหางสองหางหนึ่งแต่ละน้อย พิเศษเพิ่นให้ไว้ แปดกับสี่ตัว เน้นของเพิ่นก็คือสี่เนาะค่ะ สองตัวก็สิมีสี่สองสี่หก แปดสามค่ะปกติ แค่สองหางหนึ่งค่ะ ตัวเด่น โทษค่ะลีนพันแต่เศร้า ตัวเน้นตัววิ่งของเพิ่นก็หกกับสามตัว โทษค่ะหกกับสองตัวเน้นของเพิ่นก็คือสองเนาะค่ะ สองตัวก็จะมี สองแปด สองหก นี่แหละค่ะคือเบี้ย ปกติมือนี้โอ้ยเป็นอหย่างคือเว้าผิดเว้าถูกแท้เนาะผู้ขามือนี้ วี ไอ พี ของเพิ่นก็ เด่นไว้อยู่หกกับห้าเนาะค่ะ ตัวเด่นที่สุดก็คือห้า สองตัวของเพิ่นก็มีห้าสามห้าหก นี่แหละค่ะคือ วี ไอ พี มือนี้ เด่นเด่นเด็ดเด็ดแค่หน่อยหน่อยหางหนึ่งค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี น่าเล่นน่ารุ่นคักขนาด ทั้งอาจารย์เพิ่นก็มั่นใจคักขนาดว่าเลขของเพิ่นสิเข้ามื้อนี้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเข้ามาเบิ่งกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ทั้งสองเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ทั้งสองเฮาให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ แอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชม ที่คอยที่คอย กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ส่งแนวทางดีๆมาให้กับทางช่องของเฮาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดขอลา เอฟ ซี ไปก่อนสวัสดีค่ะ